ดีมาลัดปลาเขาลืมปิดน้ำนี่พี่น้อง โอ้ นี่เห็นแต่หางมันพี่น้องนะ นี่ตัวหนึ่ง อุ้ย สองตัว สองตัวคนตัวนี้ มาเป็นตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง หลายตัวครับ โอ้ย ตัวหนึ่ง โอ้ เข้าท่าตัวนี้ อีกตัวหนึ่ง โอ้ ที่ไหน มันสิไป โอ้ พี่ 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 เป็นกองเลยครับ พี่ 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 ฮะ โอ้ย โอ้ โอ้ หลายตัวเลยตัวนี้ โอ้ พี่น้องมึง อุ้ย ยังผงาบผงาบอยู่ โอ้ เกือบมาบ่ทันเนาะ ถึก ถ้ามันอยู่นี่แดด มื้อนี้แดดได้ไหม เซ็ตบ่กองดองกันเนาะ อู้ หลายตัวพี่น้อง หลายตัวอยู่ หลายตัวอยู่ โอ้ย นี่ตัวนี้มันออกมาในท่อนี่ เขาบ่ได้อัดฝั่งพุ้นนะ ตอนนี้อัดแล้ว โอ้ หลายตัวเลย โอ้ เป็น เอาไปปล่อย นี่ไปเฮ็ดแดดเดียว ไปเฮ็ดแดดเดียวดีกว่านะ บ่มีกับข้าวช่วงนี้ เดี๋ยวเอาปลาก่อนบัดนี้ หลายตัวเลยพี่น้อง โอ้ ผงาบ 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 แต่มาบ่ทันนะมึงเอ้ยเนาะ คือเสร็จบ่กองดองนะ เสร็จแล้ว โอ้ ยังอยู่ตัว ผงาบ ผงาบอยู่ หมานๆ ครับ เดี๋ยวเอาปลาก่อน